วันนี้จะมีเรื่องมาเล่ากันอีกแล้วนะครับ ป้อมปืนอัตโนมัติ Remote Weapon System ที่กองคลังกรมสรรพาวุธทหารบกกองคลังแสงที่ หนึ่งนำมาติดตั้งปืนกลขนาด จุดห้าศูนย์ นิ้ว และปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตรบนรถเกราะ วี ร้อยเพื่อนำไปทดสอบการยิงอาวุธ แล้วก็ดูว่าระบบการทำงานนะครับ มันมีประสิทธิภาพอย่างไรรวมถึงระบบกล้องเล็งด้วยนะครับ และสนามทดสอบจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้ก็นอกจากสนามยิงปืนใหญ่ที่เขาผู้โลนศูนย์การทหารปืนใหญ่นะครับ ผลการทดสอบก็ปรากฏว่าออกมาดีเยี่ยมเลยทีเดียวครับ ระบบกล้องเล็งเล็งได้อย่างดีมีความแม่นยำสามารถปรับวิถีให้เข้ากับกล้องเล็งได้นะครับ โดยป้อมปืนตัวนี้นะครับ น่าจะพัฒนามาจากป้อมปืน RWS ตระกูลคองเบิร์กของ Protector Norway นะครับ โดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศหรือ ดี ที ไอ ที่เรารู้จักกันนะครับนำมาเพื่อทดสอบและเรียนรู้จำนวน สอง ชุดนะครับ การพัฒนาป้อมปืนของเรานะครับ ดี ที ไอ ก็ทำการออกแบบระบบเครื่องกลไฟฟ้า ส่วนที่ สอง บริษัทโชคนำชัยอุตสาหกรรมทำการขึ้นรูปชิ้นส่วนและนำมาประกอบรวมกัน ส่วนที่ สาม นะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาลัยเกษตรศาสตร์ทำการเขียนซอฟต์แวร์ในการยิงนะครับจากก็หวังว่าในไม่ช้านี้มันจะเข้ามาประจำการในกองทัพบกของเราในอนาคตนะครับ สวัสดีครับ